ตามล่าหาจิตทางด้านของเสริมพลังถังฮ่าว SP นะครับ ตัวละครที่เรียกได้ว่าตอนนี้ครอบครองสายค้อนอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ทั้งๆที่ของก็น้อยกว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปลอง test ดูกันครับ กับตู้ธงจิต
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตู้ทางด้านของการสุ่มจิตทางด้านถังฮ่าวนะครับอันนี้เดี๋ยวจารย์แวะให้ดูใน meta หน่อย ตอนนี้ถังฮ่าวกลับมา on air
谁来报名？
จากระบบใหม่ที่เกมเขาได้ทำเข้ามานะครับเป็นระบบที่ทำให้ถังฮ่าวเนี่ยเขาเรียกว่าฟื้นคืนชีพมาอีกหนึ่งครั้งครับแบบฟื้นคืนชีพแบบโหดสัตว์รัสเซียมากๆเลย damage ทำได้สูงสุดถึงขั้น7นะครับแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์จานบางทีก็มีคนเล่นบางทีก็ไม่มีคนเล่น อารมณ์อะไรของมันก็ไม่รู้นะเซิร์ฟเวอร์จานอะตอนนี้เขากลับมาเล่น6ปีก เดี๋ยวถังฮ่าวเดี๋ยว6ปีกความจริงจานจำได้ว่าจานไอ้ลุยอะจานเห็นอันเนี้ยเขาทำกันอะถึงขั้น7เลยนะ ถึงขั้น7อะครับนี่แค่ขั้น5นะแรงกว่าอันนี้อีกกี่สิบเท่าอะขั้น7อะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่เขาเล่นกันเนี่ยสงสัยมันเขาขี้เกียจ buff มั้งมันใช้ stack ในการ buff หลายๆ stack หน่อยนะครับ สงสัยพวกเทพๆเขายังไม่ขี้เกียจมาเล่นกันนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วอาจารย์เจอเนี่ยมีแต่ถังฮ่าวเต็มไปหมดเลยใน stream คราวที่แล้วดูก็ได้นะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ติดวันฝนตกอะไรหรือเปล่าไม่รู้อาจจะส่งผลในการ buff แล้วมันก็เลยเสียเวลาเขามั้ง ขอดูก่อนว่าวันนี้ติดวันอะไรไหม อ๋อวันนี้ติดวันฝนตกครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ที่ตีกระดูกมันไม่ใช่ที่นี่นี่ สงสัยวันนี้ติดวันฝนตกมันก็เลยขี้เกียจมาเล่นกันก็เลยเป็นนั่นครับ ก็เลยเขาเรียกว่าใช้เป็น6ปีกนะครับคือปกติเนี่ยแทบจะไม่เห็น6ปีกหรอกนี่ต้องดูอันนี้เมื่อกี้ดูผิดครับนี่ขั้น6ครับเห็นไหม หน่วย6ครับแล้วก็อันนี้นี่หน่วย6หน่วย7คือถังฮ่าวกลับมาครอง meta ครับสูงสุดคือหน่วย7ขั้น2เลยนะคือมันแรงแบบแรงแบบแรงมากๆครับ เห็นแล้วแบบจันยังคิดเลยว่าโอ้โหมันมาได้ไงอ่ะแบบแปลกมากเลยนะที่อยู่ถังฮ่าวแบบมาเต็มจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะเหตุผลที่มันมาเพราะว่าระบบใหม่ที่เป็นแหวนนั่นนะครับแหวนเทพอ่ะ แหวนที่มันเป็นเรืองสีสีสีอะครับ
我已率先摘取身。
มันทำให้ เนี่ยแหวนนะครับแหวนที่ทำสีอะ มันทำให้ stack ของถังฮ่าวโหดมากครับเพราะว่าถังฮ่าว stack มันสูงแต่ข้อเสียเลยคือมันใช้เวลาเก็บค่อนข้างนานนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้มันก็แรงแบบแรงเวอร์จัดเลย โอเคใครไว้ว่าการเดี๋ยวจานลองไปหาทีมทำให้ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้จิตกันดีกว่าตู้จิตนี้ก็จะเป็นจิตธงแดงนะครับถังฮ่าวนะในตู้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย SSR SP มีถังฮ่าวสายค้อนนะครับเฉพาะสายค้อนเท่านั้นแล้วก็ลุ้น 3,888 เพชรจานมีได้ถึง300จานสุ่มแค่300เพราะเก็บไว้ตู้หน้าด้วยเหมือนกันนะครับโอเคไปลุย การันตีได้แน่ๆประมาณ5อันครับแต่ที่เหลือเราคงต้องพึ่งดวงหน่อย ใช่ปะ ได้4อันนะครับแล้วก็การันตีทุกๆ120นะครับ เอ้ย80ไป120มันไม่ใช่นะครับการันตีทุกๆ80แล้วน่าจะเพิ่ม rate ขึ้นมั้งเวลาได้แล้วอ่ะ ได้เป็นเพชรซะหน่อยเนาะได้ต่อทุนเซิร์ฟจีนนะครับ มังกรสมุทรครับ สุ่มตู้ทองแดงเนี่ยคือลุ้นสุดแล้วเพราะว่าโอกาสออกมันดีสุด เบนจามาศครับหมาลมครับ ถังเลี่ยครับอุ้ยทองออกเกลียอุ้ยสดมาแล้วครับเหมือนจะการันตี80ป่ะการันตี80จริงๆด้วยแล้วก็ขึ้นเป็น120แล้วครับ ทีนี้เราต้องสุ่มไปถึง200เลยมันเพิ่ม rate ขึ้นเรื่อยๆครับ rate แรกมัน80นะครับ เล่นไม่ออกนอก rate แบบนี้ก็คือทำร้ายจิตใจกันเกินไปนะ เราจะทำยังไงถ้ามีคนทำร้ายจิตใจเราขนาดนี้ อ้วนไฟ อือหือ อือหือ เอือ อือหือ สีลุงนี่แทบจะไม่เห็นเลยจริงๆนะ โอ้โห โอ้โหแม่เจ้าเกลือทุกเกมเกลือทุกตู้เหมือนจะการันตี200เป๊ะๆแม่เจ้าต่อไป150ครับ ก็เป็น350ซึ่งมันจานมีถึงนะแต่ว่าจะสุ่มถึงดีไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อน รอพวกตู้กายทงกายแท้มันอาจจะมีจิตมาเพิ่มให้ครับเก็บธงไว้สุ่มตู้ข้างหน้าอย่างดีกว่า อือหือ อือหือ คอนเซปต์ตู้นี้ ไอคอนเซปต์ช่องนี้โอ้ my god ถามจริง เท่าไหร่เนี่ยอีก30ครั้งครับ30ครั้งเท่านั้นครับ แม่เจ้านี่คือไม่คิดออกนอก rate ให้เลยเหรอ เก็บให้ใครเล่นเหรอ10 20 30ครับ โอ้โห แต่ถังห้ามันเก่งมากเลยนะ โอเค
我已率先摘取神奇的桂冠，
ได้มา 2จิตแล้วก็ได้จากอนามาสีเป็น6ครับ6จิตก็คงทำอะไรมากไม่ได้ครับ6จิตก็คง ได้แค่แบบ ผิวเผินอะ
终将臣服于此。
ได้แค่ผิวเผินนะมั้งใช่ปะ อ๋อได้ขั้น7ครับ6จิตมาได้ขั้น7ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ขั้น7ก็ถือว่า อย่างน้อยมันก็ให้วะ ขั้น7ครับโอเคก็ยังสวยอยู่แต่ต้องได้อีก2อันเลยซึ่งเราไม่พอ2อันแน่ๆงั้นเก็บ save ไว้ดีกว่านะครับก็
想探索。
ลองเก็บธงกันไว้นะครับเพราะว่าจิตเนี่ยสำคัญมากโดยการเปิดแหวน8หรือไม่เปิดก็ตามเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่เราเอาไว้ใช้ในการ เล่นในการตีได้อย่างดีมากๆจำเป็นมากๆเลยเรื่องธง
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับในการสุ่มตู้จิตนะครับก็เรียกว่าการันตีทุกดอกนะก็คือ300เป็นขั้นต่ำของการเก็บธงแดงเอาไว้ในแต่ละตู้นะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้งเขาเรียกว่าจำนวนที่ครบใน stack ที่เป็นที่เขาให้4อันนะครับแล้วก็เราจะการันตีได้2อันแน่นอนชัวร์ๆนะครับถ้าใครเหลือ50แล้วมันแบบเอ้ยเดี๋ยวผมหามาเติมทันอะไรเงี้ยอีก50ก็ได้จะกลายเป็นอีก1จิตเป็น7จิตนะครับก็ได้ประมาณขั้น7นี่แหละเราต้องขาดอีกตั้ง8นะครับถึงจะได้เป็นขั้น8เจ็บปวดรวดร้าวดีจริงๆเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับสปอนเซอร์ของทางช่องเราเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีคำถามอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ